โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ฮัลโหล
ไปซ้อมกี่โมง
ฮัลโหลห้าทุ่ม
โอ้ยด้วยห้าที
ทำไมอ่ะ
เป็นเหลือง
โทรมาทำไมหรอ เอ้า อะไรของเขาวะ แล้วแต่เถอะ
อะไรอีก
เขาส่งโลมาว่ะ
ส่งโลแปลว่าอยากเจอไง
พี่เอซ่านะ
เออ
แลนเหลืองด้วย
ไปดิ
เราจะไปหาเขาทำไมเนี่ยพี่สอนหนูว่าอย่าไปหาเขาไง
ไม่พี่ต้องไปแลนเหลืองไปถามก่อนว่ามีซ้อมหรือเปล่า เกลแค่ติดรถไปไงถูกไหมเกลไม่ได้ไปหาเขานี่ถูกปะล่ะ
ก็ถูก
เออ เพราะพี่รู้ว่าเกลก็ไม่ได้อยากเจอเขานักหรอกใช่ไหม
ใช่
เออ ที่ไปเพราะว่าแบบพี่ต้องแบบไปถามไง
แต่พี่ก็โทรถามก็ได้หรือเปล่า
อะไรนะพี่ขี้เกียจโทรศัพท์เขาบอกขับรถห้ามห้ามโทร
ก็ให้ คนอื่นโทรก็ได้
เกลโทรสิ
ไม่เอาอ่ะ
คนอื่นเขาไม่มีเบอร์
ก็เอาเบอร์ไปสิ
แล้วทำไมเกลไม่โทรโทรให้พี่หน่อยไม่ได้ไง
ไม่เอาอ่ะไม่มีทาง
ทำไมล่ะ
เจนว่าจะปรึกษาทุกคนหน่อยค่ะ
ว่าไงคะพี่เจน
ทุกคนคิดว่ายังไงกับคุณรีซอร์คะเมื่อกี้เราติดถ้ำแต่เขาไม่เอาเราสักบาทเลยอะ
อันนี้ก็จริงค่ะเพราะว่าแบบปกติ
ตัดออกจากบ้านบังเลยนะ
เพราะปกติแล้วพวกเรามีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันถูกไหมคะ
จริงค่ะ
ตัดออกจากบ้านบังเลยนะ
การที่พี่รีซอร์ทำแบบนี้รถพัง
คุณรีซอร์ทำไม่ถูกเลยนะคะบ้านเราถ้ามีอะไรก็ต้องมาช่วยเหลือกันก่อนแล้วเรื่องก็คอขาดบาดตายแท้ๆแต่เขากลับไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
จริงค่ะพี่เจนเพราะว่าหนูก็แบบว่าเออ โอ๊ย
โอ้ รถพัง อย่าชน รถพัง ไม่มีดองด้วย
เจนมีเจนมีเจนซ่อมให้
เหม่อแป๊บ
เจนซ่อมให้
<laughs> ไอพี่พุดดิ้งมันเหม่อ
พี่บูดิ้งเขาน่าจะเหม่อนานอ่ะเดี๋ยวอุ้มไปดีกว่า โอ้ แผ่นดินไหว โอ้ วอซิตี้มีแผ่นดินไหว
คุณมิเกลแผ่นดินไหวเหรอคะ
ไอ้หลามแผ่นดินไหวแล้วเมื่อกี้ เต็มตาหนูเลยแล้วน่ากลัวมาก
จะไปนอนเตียงเหรอ
จอดตรงไหนคะเนี่ย
พี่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  ใครเขาเขาเตือนหนูนะ
เฮ้ย ว้าย
พี่อยากเสียงอะไร
ดูดิ
พี่โทษค่ะ
ดูนู่นดิ
อะโอเออุยอะโอเอ
พี่โทษค่ะพี่โทษค่ะ พี่โทษค่ะนะ
อย่าบอกนะคะว่าว่าผีตัวนี้
ผีคอขาด
มันตามเรามาจากที่ถ้ำเมื่อกี้
มันเป็น
เออ หรือว่าเป็นอย่างนั้นวะพี่
มัน มัน มันตามจงล้างจงผัง
อืมกันกลัว
อ้า ว้า โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
หายไปแล้วอ่ะ
หายไปแล้ว
ฮะ
ผีอาฆาตพยาบาทมากเลยนะคะเนี่ยตามถึงขนาดเนี้ยอย่าบอกนะคะว่าในถ้ำมีใครไปทำอะไรลบหลู่เขาหรือเปล่า
ใช่
มาพร้อมยัง
ใครอะไปทำอะไรไว้อ่ะพี่ให้ทราบรองเท้าหนึ่งที
พี่ก็ถามดิ
หายละ
เนี่ยหนูพาพี่มาถามละ
ถามเรื่องอะไร
พี่เอซ่าเป็นอะไรตอนตอนนั้นพุดดิ้งเป็นคนขับ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าใครขับมันเกี่ยวกับว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่ลืมใครสักคนมันก็ไม่ลืมอยู่ดีอ่ะ อันนี้ก็แค่จะเรียกมาคุยเฉยๆว่า มันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แค่จะบอกว่าเหนื่อย แล้วก็ เล่นกันไปเถอะ ไม่ได้อยากเล่นด้วยแล้ว แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามานะแล้วก็ขอโทษที่ต้องเดินจากไป
ถอดแว่นป่าวะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้น
โอเคไหมนะน้อง ไหวหรือเปล่า อันนี้จริงจังแล้วเหรอ
ครับสวัสดีครับว่าไงครับ
นี่เรียนเรียนมากับใคร
เกล เกลต้องไปซ้อมหรือเปล่า
คนคนหมวกขาว
ไม่เป็นไรถุง
หมวกขาว
ยี่สิบ
แต่รองเท้า
อ๋ออันนี้คือเลิกคุยเลยเหรอ
มาหันมาดู
พี่ก็ฟังที่เขาพูดกับหนูดิ
พอแล้วหันมาดูหน่อย ผมก็พิเศษเลย บี ที เอ็กซ์เหรอ
ไหนนี่อยู่ไหน
เนี่ยหนูก็พี่แซมอ่ะไม่ใคร
มันก็ต้องมีเหตุผลสิทำไมเขาถึงไม่คุยจู่ๆเขามาไม่คุยมันก็ไม่ได้สิ
ก็เขาไม่อยากคุยอ่ะ เขาบอกว่าเขาเหนื่อยที่คุยกับหนู
เขาวิ่งไปด้วยคุยไปด้วยเหรอ
พี่เอซ่าทำแบบนี้แม่งไม่ถูก
แล้วก่อนหน้านี้หนูหนูได้ทะเลาะกับเขาหรือเปล่ามีแบบน้อยใจอะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีแค่เรื่องนี้อ่ะเรื่อง ที่ ทิ้งเขาไว้แล้วขับรถมา
ทิ้งเขาไว้แล้วก็ขับรถมา อ๋อ
ไอ้ตรงที่เขายืนอยู่ในบ้านเราหนู
อ๋อพี่เข้าใจแล้ว
คือแกล้งเหรอ
ตั้งแต่ เมื่อวาน
เดี๋ยว
ใช่
ไม่ได้แกล้งนะเดี๋ยวบอกเขาแล้วว่า เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเขาแล้วแต่คือคนขับรถพี่บูได้ไงแล้วเดี๋ยวก็ บอกแล้วว่าเดี๋ยวออกมาแล้วแล้วเดี๋ยวก็กลับไปรับเขานะแต่ แต่เขาก็ไปแล้วอ่ะตอนที่เกียวไปรับเขาบอกให้เวลาห้านาทีแล้วตอนที่เกียวกลับไปอ่ะมันก็ยังไม่ถึงเลยนะห้านาทีที่เขาให้อ่ะ
เราว่าเขาแค่งอนเกลแมว
เออเขาอาจจะน้อยใจหรือเปล่า
เออแค่งอนเนี่ย
เออพี่มันไม่เหมือนงอนน่ะ
แต่แต่ด้วยด้วยความ ด้วยความที่ เอสคุณเอซ่าเขาเป็นเป็นคนที่แบบ นึกออกไหม
แต่พี่พุดดิ้งก็อธิบายให้เขาฟังแล้วนะเขาก็ไม่
เขาพูด
เขาก็ไม่ยอมฟังใครอยู่ดีอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
มันมีเมื่อวานด้วยที่แบบว่าเหมือนเกียวแค่แกล้งเฉยๆนะเพราะว่าพี่เอลซ่าเหมือนแบบจะทำทรง ติ๊กต็อก อะแล้วเกียวก็เลยแกล้ง
อืมคุณเอซ่าเขาไม่น่าใช่คนอย่างนั้นนะ
นี่เนี่ยแค่เขาตอบแมว
จะติดต่อเขายังไงได้คะเมื่อกี้แจ้งกับคุณพุดดิ้งก็ไล่ตามเขาไปแต่ว่า
ใช่
คุณตำรวจมาทักซะก่อนเขาเลยคลาดสายตาไปแล้วก็หายไปไหนไม่รู้อ่ะ
แต่เวลาเขาหาก็ตามตัวยากนะพี่เนซ่าอะ แบบว่าติดต่อยากอะ เราประเทศมาแล้วมั้งเพราะว่าเรามีซ้อมอ่ะ
อืมไม่อยู่แล้ว
อืมแต่ว่าว่างั้นแหละขนาดเมื่อวานเดียวเข้าไป อยู่ๆเขาก็ดิ้นออกต่อหน้าเดียวไปเลย
อืม
แต่วันนี้เดียวก็คุยกับเขาดีๆอ่ะถ้าเขาโกรธเรื่องเมื่อวานอ่ะเขาก็คงไม่ดุ้มเกลไม่คุยกับเกลแล้ววันนี้อ่ะ
อืม
แต่วันนี้เขาก็ ยังดุ้มเกลยัง อะไรเดียวอยู่ไง ถ้า
อืม
มันก็มีแค่เรื่องที่เดียว ทิ้งเขาไว้ที่บ้านอ่ะแค่นั้นเอง ไม่มีเรื่องอื่นแล้ว
เราว่าเขาแค่งอนถ้าฟังจากที่เกียวพูด
เขาส่งโลมาเกลก็มาเลย แต่เดี๋ยวก็
ใช่แต่เรื่องที่ไรที่บ้านเกลไม่ได้ผิดเว้ยเพราะตอนนั้นพุดดิ้งอะเป็นคนขับออกไปเองเพราะว่าจะรีบพาพี่ต้าไปไอ้นี่
ไม่พี่ไม่ได้ผิดหรอกแต่คือเขาไม่เข้าใจ
เออ ไปพาวรถ
เขาไม่เข้าใจ เขาไม่ฟังเลยอ่ะ พี่ก็อธิบายให้เขาฟังแล้วนี่อย่างหนึ่งเกลก็บอกเขาแล้วนะว่า
มันเหมือน
ว่าเกลกลับมารับเขาก็ไม่รับสายเดวอ่ะ เขาก็ไปแล้วอ่ะเขาไม่รออ่ะ
พี่ว่าเขามีอะไรในใจเว้ยที่แบบเขาไม่ได้พูดออกมา แต่ว่าแบบนี้มันก็น่าตกใจอ่ะ
เรา
อาจจะต้องรอเขาใจเย็นลงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวรอคุยพรุ่งนี้ก็ได้วันนี้เขาอาจจะแบบอาจจะมีซ้อมด้วยละมั้งอาจจะ
เรา
เซ็งๆหรืออาจจะน้อยใจเราหรือเปล่า พี่ไม่รู้นะเดาใจเขายากเหมือนกันคนเนี้ย เพราะว่าเวลาเขาพูดอะไรโทนเสียงมันก็เหมือนแบบอารมณ์เดียวกันอยู่แล้วอะ ไม่รู้จะโกรธจะเศร้าจะทุกข์จะ happy
แต่ปกติเขาไม่เคยคุยกับใครเยอะเท่าเกลเลยนะคนนี้
ใช่
ใช่ปกติเขาแบบ
เหรอ
ยื่นมือตลอด
อืม
ก็ไม่เคยคุยกับผู้หญิงอ่ะเพิ่งเห็นเกลคนแรก
เหรอ อ๋อ
คนอื่นนั้นเป็นลูกหมด เขามีแต่ลูกผู้หญิงเขาไม่เคยคุยกับผู้หญิงแบบนี้
อืมอืมอืม
ทำไมเขาพูดแบบนั้นกับเกลออกมา
ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อ่ะ
เราว่าบางทีเขาอาจจะชอบเกลมากก็ได้นะ แบบมาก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 เลย
เพราะว่าตั้งแต่ตอนออกมาจากบ้านตอนนั้นเกลก็ดูไม่สนใจเขาป้าหรือว่าไง
เวลาเกลอยู่กับเพื่อนๆเกลก็ไม่ค่อยสนใจอะไรใครดูแล้ว
นั่นนี้ก็จริง
เออ ก็จริงเพราะว่าเราก็
ก็จริง
อยู่กับเพื่อนตลอด
เกลชอบอยู่กับเพื่อนๆเกลไม่ชอบอยู่กับหนุ่มคนเดินหรือว่าใครที่ไหนเกลไม่ไปด้วยแทบจะไม่ไปด้วยเลยถ้ามีเพื่อนนะ แต่ถ้าไม่มีเพื่อนเกลก็ไปบ้าง
ก็จริงนะ เพราะว่าเวลาหนูอยู่กับกับบ้านเราหนูก็สนุก
อืม
เขาคุยแต่กับลูกเหรอคุณเอซ่าลูกผู้หญิงเหรอ
ด้วยมีแต่ลูกผู้หญิงบางทีก็ชอบ
เขาเห็นมิเกลเป็นลูกหรือเปล่าวะ
ฉันไม่รู้
ไม่ถ้าเขาจะเป็นลูกเขาต้องชัดเจนว่าเป็นลูกเนกอะปะ
อ๋อ อืม อาจจะเอ็นดูก็ได้
เขาไม่ค่อยอุ้มใครนะ
จริงเหรอ
เขายัง
อุ้มเกลคนเดียว
แล้วเมื่อวานน่ะแล้วเมื่อวานตอนที่เขาออกไปอ่ะ เขาออกไปเลยเหรอเกล
ใช่ เกลบอกว่าเธอครับแล้วเขาก็ไปเลย
ออกไปเลย
ไม่แต่พี่จำได้ที่เกลเล่าให้พี่ฟังเหมือนเมื่อวานมีเกลคุยกับใครสักคนหนึ่งป้าตรงนั้นน่ะเขาอาจจะจำตอนนั้นหรือเปล่า
แต่ เราคุยกับพี่เบฟ แต่คือถ้าเขาโกรธเขาคงไม่
หรือว่า
มาให้เกลอุ้มอยู่ใช่ไหมล่ะวันเนี้ย
ก็จริง
ถูกไหมพี่บุ๊กดิ้ง
ใช่
ก็จริงเพราะว่าคนเรามัน
อืมที่บ้าน
แสดงเพิ่ง
ไม่เหมือนกัน
เรายังดีอยู่เลยเขายังมาหาเก
โกรธ แสดงว่าเพิ่ง
เฟซตอนลอง
ลจากเก็บเห็ดอยู่เลยอ่ะ
เขาไปเห็นเกลคุยกับใครเปล่าเมื่อกี้
เออ
เกลได้ไปคุยใครเปล่า
เขาไม่ทำไมเขาไม่พูดอ่ะ เราก็คุย
หรือมีใครมาบอกอะไรเขาหรือเปล่า
เออ
ก็เขาไม่พูดไง
เขาก็เลยหยิบเรื่อง
เขาไม่พูดอะไรออกมาแล้วใครเขาจะรู้เรื่องไหมล่ะ ถูกไหม
แต่ที่เขาพูดเมื่อกี้เขาพูดแต่เรื่องรออย่างเดียวเลยนะไม่เห็นเขาพูดเรื่องแบบว่าคุยคนอื่นอะไรเลยอะ
มันก็อาจจะแบบว่าเอาอันนี้มาเป็นข้ออ้างก็ได้ไงเพราะว่าถ้าเกิด เรื่องรอนี่หนูว่ามันเล็กน้อยอะหนูว่าพี่เอซ่าไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยแบบเนี้ย เราไม่รู้ว่ะไม่รู้ใครไปบอกอะไรเขาหรือเปล่า
ไปรู้อะไรมาก็ได้นะบางทีอะ
เนอใช่
ถูกไหม
แค่เรื่องเดินเขาไม่น่าจะนี่เด้อขนาดล้อลุงออกแปดปีเขายังเดินได้เลย
พูดทำถ้วยเลยอืม อืม
อันนี้รอแป๊บเดียวทำไมจะเดินไม่ได้วะ
อืม
เพราะว่าตอนที่พี่วิ่งไล่ไล่วิ่งไล่ไปกับพี่เจนอะก็คือเขาก็ออกไปเลย
อืม วิ่งไหล อืม เรามา
แล้วพี่เจนเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ไม่แต่คือคนเรามัน
เดินเสียตั้งนานนะเว้ย
ไม่รู้ว่าแต่ว่า
แล้วเขาไม่รอฟังเราพูดอะไรเลยนะ
ใช่เขาควรให้หนูพูดบ้างเว้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่อธิบายอะไรอยู่ๆเขาก็ไปเลยอ่ะ
คือเรื่องแค่นี้พี่ มันต้องมีเรื่องอะไรมาเว้ยไม่งั้นอยู่ๆคนเรามันจะระเบิดได้ยังไงถูกปะล่ะ
อืมแม่ก็น้อยใจสะสมอ่ะ
ถูกต้องแล้ว
อาจจะน้อยใจสะสมหรือเปล่า
การที่คุณเอซ่าทำแบบนี้ นั่นหมายความว่า มันต้องมีอะไรที่อยู่ภายใต้จิตใจของเขาอยู่ โดยที่เขาไม่ได้เปิดเผยออกมา
เออ เราลองเปรียบพวกเราดูดิการที่เราจะระเบิดอะไรแบบนั้นออกมาเราต้อง
ใช่
มันต้องเป็นเรื่องประมาณไหนวะ
เรื่องผู้ชายเราอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
แสดงว่า
หรือแม่ก็น้อยใจสะสมอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมาก
แต่น้อยใจสะสมก็เป็นไปได้นะเจนว่า
มันก็จริง
แบบน้อยใจ
อาจจะแบบว่า
เยอะๆมากๆหลายๆรอบรวมกันแล้วก็เลย
แบบว่าเขา
เออ
อืม
งอมๆอย่างเงี้ย
ต้องรู้อะไรมาแน่นอน
หรือไม่ก็มันแบบว่าอาจจะแบบว่า ไว้ใจแล้วได้รับการขอโทษแล้วก็จริงแต่มันก็ยังเกิดขึ้นอีกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันก็เลยน้อยใจเพิ่มขึ้นเรื่อย
เหมือนแบบว่าเขาเห็นว่าเหมือนเราแบบให้ไม่ให้ความสำคัญเขาเขาไม่สำคัญมากพออะไรเงี้ย
แล้วแค่ไหนถึงจะ
ๆว่าแต่นี่ใคร
แต่
สำคัญมากพอวะ
แต่พี่รู้ไหม วันอื่นหนูแทบจะไม่สนใจอะไรเขาเลยแต่วันนี้หนูสนใจเขาเยอะกว่าวันเดินๆดิ
อืมอืม ใครกินอะไรวะอืม
ใครคิดเราวะ
หนูโทรหาเขาตลอด พิมพ์ตอบเขาตลอดแต่ว่ามีแต่ตอนที่หนูงอนที่หนูพูดกับพี่อะว่าหนูจะไม่จะไม่คุยกับเขาจนกว่าเขาจะทักมา จนกว่าเขาจะมาคุยด้วยแค่นั้นเองที่หนูไม่คุยกับเขาอะ
ใครมามาแอบฟังวะ
แต่เขาโทร แต่เขาโทรมาหนูก็ฟังหนูก็รับนะไม่ใช่ว่าไม่รับ
ใครอะ
อืม
ใครอะ
ใครวะ พี่ซอ
ว่าไง ฮะ ว่าไงนะ พูดอีกทีดิ
ต่อเลยเกล
ไม่รู้
เราว่ามันอยู่ที่เกลนะว่าโดโดเกลแบบที่เขาเป็นแบบนี้
เออ
โอเค
ไม่มีใครเขาโดเทเลย
แต่นิสัยผู้เยซ่าเดายากขึ้น
พี่โป้
ใครๆก็อยากรู้ไหมว่า
เขารัก
เขาเป็นอะไรเนี่ย เขาไม่มาบอกอะไรเดียวเลยดู
เขาไม่ค่อยพูดดอกนิสัยเขา
เดี๋ยวมาอยู่นะ ไป
เขาอยู่เงียบ
ตรงแบ็คมาร์เก็ต
แล้วเขาก็ทำให้เราคิดมากแบบนั้นเหรอ
หิวอ่ะ
ไอซอเอาข้าวให้
ตอนอย่าเสียเวลาซอ
ผู้ชายถ้าเขาเป็นแบบเนี้ยเขาไม่พูดกับเราอ่ะเราต่างหากที่เป็นคนคิดมากไม่ใช่เขา
อันนี้ก็ถูก
เขาก็ปล่อยให้เราคิดมากนี่นะ
ตรงที่เรายืนคุยอันนี้น่าโดนรถชนตายมากเลย
แต่จริงๆเขาก็ควรอธิบายอะ แบบอธิบายที่มากกว่าเมื่อกี้
ถูกต้อง
เมื่อกี้แบบมันสั้นๆห้วนๆเกินไปแล้วก็จากออกไปเลยอะ
มันควรที่จะชัดเจน
ต้องมีเรื่องอะไรแหละพุดดิ้งคิดว่าไม่งั้นมันเข้าใจไหม
แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราตามไปเขาก็ไม่หยุดเลยเนาะเขาไม่หยุดวิ่งเลยอะ
เออแต่พี่ก็อยากให้เกลใจเย็นๆก่อนนะแบบว่ารอเจออีกทีนึงแล้วก็ลองคุยดูก่อน
อืมอืมใช่ใช่ บางทีเขาอาจจะรีบไปซ้อมก็ได้ใครจะไปรู้ ถ้าคิดในแง่ดี
เน
ทั้งนี้
แต่
อะเขา
ทั้งนั้นเหนือสิ่งอื่นใดก็
เจนแต่เจน
เขาน่า
ต้อง
ว่า
จะรีบไปซ้อม
รีบไปซ้อมแล้วปล่อยให้หนูเป็นแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
เออแต่เขาก็น่าจะบอกหน่อยนะว่าจะไปซ้อมน่ะ
อืมก็จริงก็จริง
แต่เจนเห็นต่างกับเรื่องนี้นะเจนคิดว่าถ้าเกิดเขาไปซ้อมจริง แบบรีบจริงเขาก็น่าจะบอกเจนกับคุณพุดดิ้งอะมาคุยว่าเออเดี๋ยวพี่ไปซ้อมแต่เมื่อกี้ไม่นอกจากวิ่งหนีเราแล้วยังยิงสวนเราตีเราไม่พักเลยเมื่อกี้อะ
อันนี้ก็จริง
มันก็จะมีน่าจะเป็นแนวโน้มไปได้ว่าคือเขาอาจจะโกรธไม่ก็น้อยใจอยู่ก็ได้
แล้วเกลคิดว่าจะทำยังไงอะ
ไม่รู้
หนูใจเย็นก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมคุยหรือว่า
รอพรุ่งนี้
ใช่เขาเขายังเป็นเหมือนเดิมอยู่อ่ะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อือหือ
วันนี้ก็ยังเห็นใส่กระเป๋าแมวติงต้องอยู่เลยนะของเขาอะ
อืมนั่งดิ
เออ
เนอะ
เดี๋ยวก็งงเหมือนกันทำไมอยู่ๆก็พูดแบบนั้นน่ะ เขาบอกเดี๋ยวว่าเขาอยาก น่ารักบ้าง
ไม่เห็นน่ารักเลยทำแบบเนี้ย
ไม่ปลื้มละ
เผื่อ เผื่อจะดูแบบว่าอันนี้บ้างไง ดูแบบน่ารักขึ้นบ้าง จะได้ไม่ดูโหดโหดอะไรเงี้ย
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ เวลาแบบนี้เราจะเศร้าไปทำไมมา
เอาไลฟ์กันดีกว่า
หึ
อืมเดี๋ยวหนูต้องไปซ้อมแล้วนะ
นะ
เดี๋ยวหนู
เออว่าแต่เมื่อกี้ทำไมคุณรีซอร์ถึงไม่มาช่วยพวกเราเหรอคะ
ครับ
เออ
ตรงไหนครับ
ตรง
เมื่อกี้
อ๋อไอ้ตรง
ถ้ำ
พวกเราไปติดกันอยู่ในถ้ำเราก็เจอ
ที่อยู่
ใช่
โอ้
ผีหลอกน่ากลัวมากเราขอความช่วยเหลือไปทำไมคุณรีซอร์ถึงไม่มาช่วยพวกเราล่ะคะ
ใช่ ที่หัวขวาด้วย เนอะ
ไอตัวก็อยากจะอยากไป
ถูก
มันก็จึง
อยู่นะครับแต่ ทุนละนี่เยอะเต็มไปหมดเลยครับใครเขากินอะไรอีกแล้ววะเนี่ย ผมนี่ต้องไปนี่โอ้โหไหนจะตลาดมืดอีกไหนจะโอ้โหไปรับนู่นนี่นั่นลูกหลานเหลนโหลนเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วลูกหลานเหลนโหลนสำคัญแล้วพวกเราเบบี้บังไม่สำคัญเหรอคะ
อันนี้ก็ถูกค่ะพี่เจน
ถ้าตายเราคงตายไปแล้วอ่ะ
ใช่เพราะเมื่อกี้เราโดนทำร้ายทั้งโดนแทงโดนอะไร
ใช่
ใช่เราอยู่กันหมดเลย
จากไหนก็ไมู่รู้
ถ ก
ยกเว้นพี่โซ
ในตอนที่พวกหนูเจ็บอ่ะพี่ไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่า อืม
เออหนูไปหนูไปก่อนนะนะเพื่อนตามแล้ว
มีเวลาไว้เจอกัน
โอเคเกล
เชิญครับเชิญครับ
เกมเจอกัน
อย่าคิดมากนะจะกำลังรี
โอเค นะ
นั่นนี่เป็นไรเนี่ยคอพับอะไรเนี่ยหึ
อย่าพวกนี้ค่อยเคลียร์
บ๊ายบายนะทุกคน
ป้าป้านะ
บายครับ
เจอกัน
ขอบคุณนะ
ไอ้
แล้วตอนที่พวกหนูเจ็บพี่ซอไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไฟ